วิธีการนี้เป็นวิธีการที่ง่ายๆนะที่สามารถจะมาใช้ได้ ในชีวิตประจำวัน อาจจะลดเหลือแค่นี้ก็ได้ อาจจะลดเหลือแค่นี้ก็ได้นะมันเป็นรูปแบบ หรือแค่ครึ่งนิ้วก็ได้ สบายๆนั้นการเจริญสตินี่มันไม่ยากเราได้ทำ อยู่ในห้องประชุม ระหว่างที่พักงานเราก็ทำได้โดยที่ไม่ต้องปิดตา อันนี้เป็นวิธีง่ายๆที่อยากจะ แนะนำให้โยมได้ลองทำบ้างในชีวิต การ เจริญเมตตาหรือการแผ่เมตตานี่ก็ทำง่ายๆนะเราก็เริ่มต้นด้วยการหลับตาพริ้มยิ้มน้อยๆน้อมจิตที่ลมหายใจเพื่อให้เกิดความสงบ เพราะว่าเมื่อจิตเราสงบแล้วเนี่ยเมตตาก็จะ เจริญงอกงามขึ้นในใจ แล้วเราก็จะสามารถจะแผ่เมตตาของเรา ให้กับ ผู้คน ให้กับสรรพสัตว์ได้ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนกันและกันเลยอนิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด นึกถึงคนที่ เรารักคนที่เราเคารพ ผู้มีพระคุณ เช่นพ่อแม่ พี่น้องคู่ครองญาติมิตร เห็นใบหน้าของเขา เห็นใบหน้าของท่านเหล่านั้นมีความสุข มีความอิ่มเอิบ นึกต่อไปถึงเพื่อนร่วมงาน เห็นใบหน้าเขามีความสุขเช่นเดียวกัน นึกต่อไปถึงคนที่ไกลตัว คนที่เรารู้จักแต่ไม่คุ้นเคยเราก็เห็นเขา มีใบหน้ายิ้มแย้ม ปลอดพ้นจากความทุกข์ไกลจากอันตราย นึกไปถึงแม้กระทั่งคนที่ขุ่นข้องหมองใจกับเรา คนที่มีเรื่องติดขัดค้างคาใจกับเรา แม้จะยากที่จะนึกถึงเขา แต่ก็ลองนึกถึงใบหน้าของเขา เห็นเขายิ้ม มีความสุข วิธีนี้จะช่วยทำให้เมตตากรุณาในใจของเราเบ่งบาน แล้วก็มีกำลังในการที่จะแผ่ไปให้ ทำให้ใจเราสงบเย็นด้วย การแผ่เมตตานั้น นอกจากจะส่งความปรารถนาดีให้กับ ผู้คน ทั้งหลายแล้ว ยังทำให้เรามีความสุขมีความสงบ เมื่อแผ่เมตตาเสร็จแล้วค่อยเปิดลืมตาขึ้นมา เราก็รับรู้ถึงลมหายใจของเรา ยิ้มรับ ทุกสิ่งที่ปรากฏแก่สายตาของเรา เพียงเท่านี้นะ การแผ่เมตตาก็จะสำเร็จเสร็จสิ้นได้